สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรานะครับ เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ สนใจพระเครื่องเจริญกรุงนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก หก สี่ แปด หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก หก สี่ แปด หนึ่ง ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการโอนนะ สนใจรายการไหนทักมาได้นะครับ สามารถเพิ่มเป็นเพื่อนได้ โดยการสแกน คิว อาร์ Code อ่า ถูกตาต้องใจองค์ไหนนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ เรามาดูรายการที่หนึ่งดีกว่านะครับ รายการแรก อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามสิบนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ มวลสารเนื้อหา อ่า นี่เลยครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่า คราบน้ำมันตังอิ้วประมาณนี้เลยนะครับ อ่า พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะ นี่รายการที่หนึ่งนะครับ ใน อี พี ที่สามสิบนะครับ อ่า ด้านข้างดูด้านหลัง ดูกันช้าๆชัดๆไปเลยนะครับ สนใจรายการไหนทักมาได้นะ เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ อ่า แบ่งปันกันไปนะครับ ชอบรายการไหนทักมาได้เลย อ่า สี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนะ ชอบองค์ไหนทักมาได้เลย ต่อไปเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สอง ดูมวลสารนะครับ อ่า เม็ดหิน เม็ดผง เม็ดหินนะครับ เต็มเลยนะครับ แก่งๆครับ เนื้อแก่งๆมากเลยนะครับ อ่า ชอบรายการไหนทักมาได้เลยนะครับ ดูครับ สวยมากครับ เนื้อแก่งจริงๆนะครับ เนื้อแก่งๆแบบนี้เลย อ่า ปิดได้ปิดเลยนะครับ ชอบเนื้อแก่งๆทักมาได้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ อ่า ช้าๆชัดๆดูให้แจ่มไปเลยนะครับ อ่า ถูกใจทักมานะ อ่า รายการที่สองครับ สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามแล้วนะครับ อ่า รายการที่สามนะ ดูกันช้าๆชัดๆไปนะครับ สนใจรายการไหนทักมาได้เลยนะครับ ชอบรายการไหน อ่า แบ่งปันกันไป นี่ครับมวลสารนะ อ่า ดูครับ สวยๆแบบนี้เลย อ่า สี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่สาม ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะครับ อ่า รายการที่สี่แล้ว นี่ครับมวลสารชอบองค์ไหน สนใจองค์ไหนนะ ทักมาได้เลยนะครับ ปิดได้ปิดนะครับ มวลสารเก่งๆแบบนี้ อ่า ท่านใดที่ชื่นชอบพระสมเด็จนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ๆนะครับ เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดถูกใจให้ด้วยนะครับ อ่า รายการที่สี่นะครับ สวยๆแบบนี้ สี่ร้อยบาทนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ อ่า ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้า อ่าเนื้อแกร่งๆแบบนี้เลยนะครับ แกร่งๆสวยนะ ดูด้านข้าง รอยยุบรอยย่นครับ ดูด้านหลังนะครับเนื้อ น้ำมันตังอิ้วนะข้าวน้ำมันตังอิ้วสวยๆแบบนี้นะ ปิดได้ปิดไปเลยนะครับ ดูด้านหน้าใหม่ แจ่มๆช้าๆชัดๆนะครับ นี่เลยครับ พิมพ์ใหญ่นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกต จดซุ้มนะครับ อ่ามวลสารแบบนี้นะครับเนื้อแก่งแกร่งแน่นๆหนึบๆนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่ห้า ต่อไปเป็นรายการที่หกนะครับ อ่ารายการที่หกแล้ว ดูมวลสารดีกว่านะครับ อือหือ กรวดหินนะครับเม็ดกรวดหิน อ่า อันนี้เป็นพิมพ์ พระประธานนะครับ อ่าสวยๆแบบนี้เลย ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ ดูด้านข้าง ดูกันช้าๆชัดๆด้านหลังครับ อ่ามวลสารประมาณนี้เลยนะครับ คราบปูนเปลือกหอยนะ อืมครับสวยๆแบบนี้แก่งๆชัดๆแบบนี้นะ สมเด็จพิมพ์พระประธานนะครับจัดไปครับสี่ร้อยบาทนะครับ อ่ารายการที่หก ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ด อ่าสนใจติดต่อมาได้นะครับเจริญกรุงพระเครื่องนะครับ อืม ดูมวลสารครับ อืม ดูเนื้อมวลสารดูครับ สนใจปิดได้ปิดเลยนะครับ ดูด้านหลังนะ สวยๆแบบนี้นะ จัดได้จัดเลย สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ สี่ร้อย บาทนะ แบ่งปันกันไปนะครับ ชอบรายการไหนทักมาได้เลย อ่า ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะครับ ดูครับ มวลสารนะ นี่เลย เนื้อก้นครก อ่า อี พี ที่สามสิบนะครับ เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ สนใจรายการไหนทักมาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก หก สี่ แปด หนึ่ง นะ แอดไลน์เข้ามาเลย ทักเข้ามาในไลน์ก็ได้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ สี่ร้อย บาท อ่า ดูครับ นี่เลยนะครับ โอ้โห มวลสารแบบนี้นะ อือหือ อ่า สี่ร้อย บาทนะครับ รายการที่แปด ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้า อ้าว ดูครับ มวลสาร ชอบรายการไหนทักมาได้เลยนะครับ สนใจรายการไหนทักมาได้เลย ทุกรายการ สี่ร้อย บาทหมดนะครับ สำหรับเจริญกรุงพระเครื่อง เราแบ่งปันกันไปนะครับ อ่า ท่านใดที่ชื่นชอบนะ ทักมาได้เลยนะ สี่ร้อย บาทนะครับ รายการที่เก้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบ อ่ารายการที่สิบนะครับ ดูเนื้อดูมวลสารกันนะครับ นี่เลยนะ ด้านหลัง อือหือมวลสาร แน่นๆหนึบๆจับตัวกันเป็นก้อนประมาณนี้เลยนะ ดูครับ กว่าจะแก่งอย่างนี้ได้ก็เคยแน่นเคยหนึบมานะครับ มวลสารอ้าวสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบนะครับ ชอบรายการไหนทักมาได้เลยนะครับ รายการที่สิบเอ็ด อืม เนี่ยเนื้อหนึบๆนะ อกนูนร่องลึก แหลมๆอย่างนี้นะ ดูด้านหลังครับ ดูด้านหลังครับ อกนูนร่องลึกนะสวยๆแบบนี้นะปิดได้ปิดเลยนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะ นี่เลยครับรายการที่สิบสอง อ่า อือหือดูคราบครับคราบ ปูนเปลือกหอยนะ เนื้อแบบนี้เนาะโอ้โห สวยๆนะ อ่าปิดได้ปิดเลยนะครับสนใจทักมาได้เลยศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก สี่ แปด หนึ่ง ทักไลน์มาเลยดีกว่านะครับถ้าชอบรายการไหนนะ มาคุยกัน อือหือ อ่ะ สวยๆแบบนี้เอาไปเลย สี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามแล้วครับ ดูมวลสาร แน่นๆหนึบๆ สวยๆอย่างนี้นะ เนื้ออย่างนี้แก่งนะครับ เนื้อแก่งมาก อือหือ ดูครับ แก่งๆอย่างนี้นะ ปิดได้ปิดเลยนะครับ แก่งๆหนึบๆนะ อ่า ข้าวก้นบาทนะ บด สวยๆแบบนี้ สี่ร้อยบาทนะครับ รายการนี้ สี่ร้อยบาทนะ ดูครับ พิมพ์ใหญ่ สวยๆแบบนี้นะ รายการที่สิบสาม สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ ท่านใดที่สนใจรายการไหนนะ ทักมาได้ก็ทักมาเลยนะครับ ปิดได้ปิดเลย อ่า ดูครับ อือหือ ดูนะ อือหือ สวยๆแบบนี้ ด้านหลังนะ แลมแจมแจมอย่างนี้นะ ปิดเลยนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการที่สิบสี่ สนใจทักมา ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้า รายการสุดท้ายนะ สำหรับวันนี้ อ่า ดูครับ สมเด็จอกร่องนะ อืม สวยๆแบบนี้นะ จัดได้จัดเลย สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ มวลสารน้ำตาล แก่น้ำมันตังอิ๋วนะ ชาปูไต โอ้โห อ่าจัดไปนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ทุกรายการเลยนะครับสำหรับเจริญกรุงพระเครื่องใน อี พี ที่สามสิบนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับ ปิดบอกปิดเลยนะครับ ทักเข้ามานะสามร้อย สี่ร้อยบาทนะครับทุกรายการ สนใจรายการไหนทักเข้ามาเลยสำหรับวันนี้นะครับเจริญกรุงพระเครื่องนะครับ มีเพียงสิบห้ารายการ อี พี ที่สามสิบนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมฟังคลิปจนจบนะครับ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงทุกท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้เจริญกรุงพระเครื่องขอขอบคุณจริงๆครับสวัสดีนะครับ